นี่ หนึ่งกิโล เสร็จแล้ว โอ้ my god อาชีพนี้เนี่ยมันเหนื่อยนะรู้ป่ะ มาเลย ถามขายไส้กรอกถามหากางเกงใน เมื่อก่อนขายกางเกงในถามหาไส้กรอกมีไส้กรอกทั้งกางเกงในถามหาปลาเค็มมีปลาเค็มกางเกงในไส้กรอกถามหาเสื้อยืดกูขายเสื้อยืดกางเกงในไส้กรอกปลาเค็มถามหาน้ำหอมกูขายทั้งน้ำหอมถามหาปลอกหมอนมาเลยมา มาเลยกางเกงในเนี่ยมาเลย มาเลย เนี่ยเดี๋ยวจะซีนกันสดๆนี่แหละนี่มีเครื่องซีนนี่ มา ใครวะเนี่ยป่วนตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วกางเกงในหายหัวไปไหนแล้วใครที่ทักหาอยากได้กางเกงในไอ้วนๆไปเนี่ยอยากได้ใช่ไหมมาเด็กกล้าๆหน่อยมาเลย เมื่อกี้นี่สงบเสงี่ยมนะเห็นแก่อาหารที่จิ้มนะรู้ป่ะไม่กล้าพูดเยอะเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น อาวุธหายไปไหนวะ พวกนี้นี่ เอ๊ะ มาเลยกางเกงใน มาตั้งโต๊ะขายแล้วเนี่ยมาเลยอาหารไอ้นี่ละ ถุงมือไหมเนี่ยถุงมือเหงื่อซกเลยเนี่ยเหงื่อซกๆเลยอบอบเนี่ยอึบอับรับรองได้กินได้เหงื่อแน่นอนกลัวจะไปถึงเน่าพอดีไม่กินอับแน่นอนเอาไหม มาเลย คนที่ทักเนี่ยหายไปไหนไปตามขุดไหมหน่อยดิ เอฟ ซี ขุดมันมานะขุดมาแท็กชื่อมาให้เขารายงานตัว มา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  ไหนอะกางเกงในอยากได้ไม่ใช่เหรอเนี่ยเดี๋ยวจะซีนให้ดูเนี่ย เอาไง เงียบ เงียบกิ๊บเลย แหมตอนขายไส้กรอก สาสำรวมหาเงินบริสุทธิ์ เนี่ยจบแล้วไส้กรอกมา มาละ ไอแนวแนวโลกีมาทางนี้นี่มาทางนี้มาวินาทีนี้เลยมาเลย หายเงียบ <laughs> หายไปไหนแล้วล่ะอยากดมก็ไม่ใช่หรอกางเกงในเนี่ย ไปนอนเลยพี่หนูยังไม่นอนไปแล้วก็นอน แหม พระเจ้า เมื่อกี้นะ สลอนใช่นะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เนี่ยประจันหน้าเนี่ย หาลูกค้าอยู่เนี่ยมาเลยมา มาเลย หายจ้อย อะไรวะ ช่าง เมียสั่งไปนอน สวัสดีค่ะมีปัญญาเหรอดมสดอ่ะปัญญามีเหรองัดออกมาดูซิปัญญาเนี่ย ดูซิมีปัญญาอยู่เท่าไหร่แหมจะอย่างนั้นอย่างนี้ปากเนอะเก่งจริงอย่าอวตาร แอดไลน์มา พระเจ้าช่วย อ่อนหวานนี่ไม่ชอบกันนะชอบนักกันแบบเนี้ย นั่น ยอดวิวเยอะขึ้น แม่อีตอนหนูขายไส้กรอกกันยอดวิวนิดเดียวเองหนูจะได้ขายได้ my god อันนี้เยอะขึ้น อ่ะไหนๆก็เยอะแล้วไส้กรอกพี่ หนูเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นี้หนูเพิ่งจิ้มเสร็จเนี่ยถึงได้มันด่าพวกมันเนี่ย ไส้กรอกไหนๆก็เยอะแล้วเอากระดีมันกันด่าไปสลับขายไปไส้กรอกพี่แพ็คละสามร้อยยี่สิบบาทนะคะมีแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะคะทักมาได้เลยค่ะพี่มีไส้กรอกวุ้นเส้นหมูสับกระเทียมพริกไทยนะคะ ส่งแบบซีลสดแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวก่อนจะส่งไปก็จะ freeze ไปนะคะพี่ถ้าอยู่แถวๆพิกัดสุขุมวิทจะดีมากเลยแถวๆกรุงเทพเนี่ยเรียก Grab มาเอาได้นะคะอันนี้ไม่รวมจัดส่งนะคะแพ็คละสามร้อยยี่สิบบาทหนึ่งกิโลกรัมจะมีทั้งหมดสิบห้าชิ้นนะคะอ้าวกางเกงในมึงมาเลยมาเลยมาเลยจะเอาอะไรบอกมาเลย มา เอายอดลดเอายอดลดด่าต่อยอดขึ้นกูขายต่อมาเลยทั้งรุกทั้งรับเนี่ยได้หมดผ่านอะไรมาเยอะแล้วปูนี้แล้วไม่กลัวไม่มีหวั่นอะไรทั้งนั้นอ่ะเอาไง ดูจังจะไม่ดูได้ไงแล้วเมื่อกี้หนูนั่งจิ้มแทบตายหนูตั้งใจขายของแม่งทักหากางเกงในวนไปวนมาอยู่นั่นแหละกางเกงในกางเกงในอยากได้กางเกงในอยากดมกางเกงในเนี่ยจบไส้กรอกกันเนี่ยเนี่ยรับยอดกางเกงในเนี่ยไหนอะอยากได้กางเกงใน เออกล้าๆหน่อยพี่แหมเขาอุตส่าห์กล้าขายกล้าซื้อจริงหรือเปล่าอย่างนี้จะเกลียนปากเนี่ย ไม่ก็อีตอนตั้งร้านขายไส้กรอกนะมันไม่มีไอ้คนเกรียนๆมาหน้าร้านแบบนี้นะเชื่อไหมพี่ถ้ามันมีไอ้คนเกรียนๆมาหน้าร้านอยู่หน้าที่หนูขายไส้กรอกนะรับรองไอ้ที่จิ้ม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 อืม เฮ้ย เฮ้ย ว่าแล้วก็เอาไปฟรีซดีกว่าเดี๋ยวเน่า เดี๋ยวหนูวางไลฟ์ก่อนดีกว่าพี่อ้าวมาแล้วสองร้อยกว่าคนแพ็คละสามร้อยยี่สิบนะคะพี่ไส้กรอกอีสานนะคะหมูวุ้นเส้นกระเทียมพริกไทยนะคะพี่สามร้อยยี่สิบบาทมีทั้งหมดสิบห้าลูกนะคะสามร้อยยี่สิบบาทประมาณน้ำหนักหนึ่งกิโลค่ะพี่ขาอ้าวยอดลดอีกแล้วยอดลดอีกแล้วนี่อันนี้เกินเกินกิโลมานิดนึงนะคะ อ้าวลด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 ดาต่ออ้าวยอดลดดาต่อมาเลยใครอยากได้กางเกงในมาเลยพระไม่เกี่ยวกลับกุฏิไปอย่ามายุ่งกับหนูตอนนี้กลางค่ำกลางคืนไม่ใช่เวลาอะไรเนี่ยอะไรเย็นมาโยม ไม่ก็ มาเลยจ้า แม่ อีตอนขายไส้กรอกแม่งไอ้เหี้ยถามหากางเกงในเฉยเลยนะ พระเจ้าคนจะต้องมาหากินทำมาค้าขายช่องนี้ยอดติดตามก็น้อยแหละจะมีสักช่องนึงไหมเนี่ยที่ทำอาชีพสุจริตเนี่ย พอขายไส้กรอกเอาเชียร์กางเกงไหนกางเกงไหนอยากดมกางเกงไหนดมสดยังอยากได้กางเกงไหนวนไปวนมาชิบหายกูจะตอบกูจะตอบว่าราคาไส้กรอกกูเอ๊ะมีมีคนสนใจไส้กรอกจะได้แบบเออพอเงยหน้าไปปุ๊บจะได้ถามตอบถามตอบเกี่ยวกับไส้กรอกวนไปวนไปกางเกงนงกางเกงในกูก็สับสนแต่นี่กางเกงในไส้กรอกมีของมีค่ากูก็มั่วไปหมดมึงคิดว่าสมองกูดีเหรอ เออ คนก็อยากได้ตังค์สิ้นเดือนใครๆก็ชดชิบหายถามหาแต่กางเกงในวนไปวนมาอยู่นั่นแหละไอ้กูก็งงกูก็สับสนกูก็ตอบมึงตามเนี้ยอันเนี้ยพอกูจบไลฟ์ขายไส้กรอกเนี่ยมึงมาสิใครอยากได้กางเกงในมึงมาเลยกูไม่เห็นมึงมาสักตัวเลยเนี่ยเนี่ยกูขายเนี่ยกูจะซีลสดให้ดูเลยเนี่ยมึงจะเอาปะล่ะ มั่นไส้ ควาย โอ้ my god ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกอย่างคือความบันเทิงนะคะ It's just for fun I'm just joking you know ไม่ได้มีอาการอารมณ์เสียแต่อย่างใดนะ ทุกอย่างเป็นความบันเทิงนะคะ เป็นการที่แบบไลฟ์ที่แบบทำให้ทุกคน exciting you know that when I like the normal นะ not many people Show look at me like this. When I do something stupid or funny, everyone come to look at me like like crazy, you know. Look at this. So confused, you know. รู้ไหมเนี่ยโลกทุกวันนี้แม่งอยู่ยากไอ้แค่คนทำมาหากินหรือคนทำงานที่ปกติหรือไลฟ์แบบปกติเลยนะมันจะไม่มียอดดูเลยนะพอมันพอมันอะไรที่มันแปลกๆดูฮ่าๆดูบ้าๆบอๆหรือด่าไปอะไรไปดูแบบเหมือนคนไม่เต็มคนดูเยอะขึ้นเว้ยเฮ้ยเฮ้ยพระเจ้าช่วย คุณรู้หรือยังว่าสิ่งที่โลกที่คุณอยู่กันเนี่ยคุณต้องปรับตัวยังไง คุณอย่าด่าฝนนะเพราะเมื่อก่อนฝนขายกางเกงในก็เพราะมันมีคนมาสั่งซื้อจริงๆธรรมะธรรมโมอย่างฝนคุณคิดว่าฝนอยากทำเหรอ เมื่อก่อนฝนทำอาชีพโอ้โหกว่าฝนจะหาเงินมาได้พี่สุดติ่งกระดิ่งแมวพี่ หนูมีอาชีพแปลกๆเพราะอะไรมันมีคนขอซื้อเว้ย นี่แหละพี่ โลกที่เราอยู่แม่งมิกเว้ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะถ้าพี่จะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างสุขีสุขขังสุขลังสุขารูนะ พี่ต้องปรับตัว แล้วตามมันได้ทัน ทั้งขาวทั้งดำทั้งเทาเอามันให้ได้ แล้วหาเหตุผลอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้ แล้วคุณจะผ่านอะไรหลายๆอย่างเลยพี่ รู้ป่ะ พี่ต้องยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ รู้ป่ะวันนี้พี่ทำอาชีพปกติมันมีอุปสรรคต่างๆนานาอุปสรรคในที่นี้มันไม่ใช่สถานการณ์นะแค่เราอยู่ในสังคมกับสถานการณ์บ้านเมืองอากาศร้อนอบอ้าวเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แม่งก็ fucked up อยู่แล้ว คุณจะต้องมาดิวกับลูกค้าดิวกับใครก็ไม่รู้ที่เข้ามาดูไลฟ์คุณน่ะทั้งเขามาเป็นลูกค้าทั้งคนกำลังใจทั้งเพื่อนร่วมโลกบางคนมาปวดบางคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันมี mix มาก เพราะฉะนั้นอย่าจิตตกตั้งสติรับมันให้ได้และอยู่กับมันให้ได้ปรับตัวกับกันให้ได้ทุกสถานการณ์ทุกคนที่คุณเผชิญนะคะคนอย่างฝนนะใครดีมาดีตอบใครร้ายมาฝนร้ายเป็น นะคะมันขึ้นอยู่กับคุณเข้ามาหาฝนในรูปแบบไหน อยู่ที่ว่าสถานะสถานการณ์นั้นนะฝนต้องการอะไร นะคะ นั่นแหละค่ะพี่ หมดเวลาแล้วค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนอะเพราะว่าฝนเดี๋ยวเนี่ยฝนจะเอาไป freeze พอ freeze ปุ๊บ ฝนก็ต้องไปเช็คไส้กรอกไอ้ที่แบบเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวฝนจะเข้าไปตอบไลฟ์เออของคนที่เข้ามาในข้อความนะคะก็คือสรุปถ้าใครอยากสั่งไส้กรอกอีสานเข้ามาในข้อความและพิมพ์คำว่าไส้กรอกอีสานนะคะ นี่แหละเดี๋ยวฝนจะเข้าไปตอบนะคะขอบพระคุณมากนะคะพี่สำหรับกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะคะดีใจนะคะที่ทำให้ทุกคนมีความบันเทิงว่าถึงจะนี่คุณจะคอแห้ง จ้าโอเค กินข้าวครึ่งหม้อพี่น็อตพี่ไปล้างจานหนูไม่ไหวแล้ว ที่เขาเรียกว่าไม่เสือสาวโอเคค่ะพี่โทษทีนะไปละไปละไปละบ๊ายบาย